เอาปากแดงแป๊บนึง สวัสดีค่ะ สวีดัตนะคะ รอแป๊บ เธอจะรับไหวหรือเปล่า เป็นแม่ยกยกใจให้เลย ผมแม่สามเชย ผมลิขิตจากฟ้า เทวดาพักใส ก็เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า อ้าวตรงนี้กันดี ใครจะเข้ามา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มานี่เนาะ ขอ ขอ ขอเปิดบ้านน้องพีทีหน่อยนะคะ ขอเปิดบ้านหน่อยค่ะ ใส่นี่ได้ไหม ได้ไหม ไม่สวย พี่กระทอนสวัสดีค่ะ น้องมาขึ้นก่อนนอนนะ สักสิบนาทีนะคะ วันนี้เอาแค่สิบนาทีเอง เปิดบ้านทักทายหน่อย เมื่อกี้ ลืมนะคะ ทาครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ สบายดีไหมพี่กระทอน สบ- สบายดีเนาะ บนก่อนไปดูคลิปอะไรของพี่กระทอนเนาะ ซ่อมใช่ไหม ซ่อมเครื่องตี ข้าวใช่ไหม เออ เป็นเครื่อง ดูเอาหน้ามาให้ใกล้เลยนะคะเนี่ย <laughs> หน้าเต็มจอเลย ร้อนนะคะเนี่ย แอร์ไม่ แอร์ แอร์มันนี่นี่เนาะ เมื่อกี้ไปปรับแอร์รถนะคะ ไอ้ที่ที่โรงสีนั่นมันอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งฝั่งสปปคะ พี่กระทอนที่พี่กระทอนอยู่นะคะ ฮัลโหล เอริก เอริก ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ชื่อ ริช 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 ฮัลโหล welcome I love you thank you thank you นะคะ ริช แอร์ร้อนพอนะ <laughs> ไม่พอดีห้องมันใหญ่เนาะ แต่เปิด มันลงตรงตรงเตียงนอนนะคะ อาริสนะคะ โอเค thank you <laughs> I love you นะคะ เขียนภาษาไทยด้วยนะคะ อาริส อาริสนะคะ <laughs> นึกว่าคนต่างชาติเนาะนะคะ <laughs> มาทักทายก่อนนอนนะคะเนาะ เผื่อจะมีใครเข้ามาคุยกับหนูบ้างนะคะ วันนี้บ้านใหญ่ก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ คนไทยครับ <laughs> อาริสนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ดูหน้าสดเลยนะคะ วันนี้เนาะ สอง สองสามวันแล้วนะคะ ถ้าดึกๆมาจะขึ้นไลฟ์หน้าสดนะคะ ไม่มีหน้าไอ้นี่เนาะ <laughs> อ้วนใช่ไหม หน้ามันจะอ้วนๆนะคะ <laughs> อาริส ฮัลโหลนะคะ จับมือจับมือหน่อยนะคะ อาริสนะคะ คนไทยครับ จริงจะพิมพ์ว่าคนไทยค่ะ <laughs> คนไทยค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มีช่องไหมคะ ทำช่องไหมคะ เดี๋ยวหนูดูก่อนนะ โอ้ นะคะ มีช่องด้วยนะ สี่สามเก้านะคะ สี่สามเก้า สี่สี่ศูนย์เนาะ ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วหนูจะเข้าไปชมดูชมช็อตนะ อ้าว คนไทยนี่หว่า <laughs> กินตามอีโมจินะคะ อ๋อ ปิดคอมเมนต์นะคะ อาริส เอ็กซ์ สี่สาม นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาดึกนิดนึงนะคะ อ้าว ทำไมปิดคอมเมนต์ทุกอันเลยอ่ะ อาริส ช็อตนะ ไปดูช็อตให้ก่อนเนาะ เด็กบ้านญาตินะคะ หนูคนไทยค่ะนะคะ หนูคนไทยใช่ไหมคะ <laughs> น่ารักเชียว อ๋อ น้องอลิสเป็นช่องเด็กใช่ไหม หนูเลยเปิดปิดคอมเมนต์ใช่ไหมคะลูก หนูคนไทยนะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะไปดูเนาะ น้องอริสอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย X สี่สิบสามแล้ว อายุสี่สิบสามเหรอคะ <laughs> ทักทายเนาะสักสิบนาทีนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ทาทาครีมนะคะ ทาทาไปแล้วนะคะ ทาทาไอ้นี่ไปหมดแล้วอะ
แม่
อ่า
แม่
ครับ
พรุ่งนี้ เอามันนี่มายี่สิบจะไปซื้อข้าวเหนียว
ทำไมไม่แช่ข้าวล่ะลูก กินได้ทั้งวันไปแช่ข้าวป่ะ ไหนๆก็ไปลงไปข้างล่างก็ไปแช่ข้าว
แต่ก็ขึ้นมาแล้วไง
เอาก็ลงไปใหม่สิ
มันเหนื่อยแล้ว
โอ้พี่บวรเลิฟหนึ่งสบายดีเจ้าเจ้าบ้านนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ จริงๆหนูเป็นสาวสองค่ะ เอ้ยดีใจค่ะชอบนะคะ สาวสองน่ารักนะคะ เอออยู่กับสาวสองแล้วสนุกนะคะ พี่บวร ขอบคุณมากๆนะคะ เลิฟหนึ่งสบายดีเจ้าบ้านนะคะ สบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูขึ้นไม่นานหรอกค่ะพี่บวร เพราะว่าขึ้นส่งงานพี่ยูเขานิดนึงนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ค่อยค่อยได้ส่ง อ๋ออายุเพิ่งสิบสองเองเหรอลูก น่ารักน่ารักนะคะ
อืม
คันอ่ะคัน เอ๊ะมือเป็นตุ่มอะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย มันขึ้นมาสามสี่เม็ดนะนี่ แล้วขึ้นตรงนิ้วชี้เม็ดหนึ่ง ก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอก่อนนะคะ แต่มันไม่เจ็บนะคะ แต่มันเหมือนมีหนองอยู่ข้างในด้วยอ่ะ แต่ว่ามันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเป็นตุ่มเม็ดใสๆ
ตุ่มน้ำพอง แม่
ฮะ
ตุ่มน้ำพอง
ไม่ไม่ไม่
ไม่หนูก็เป็นมันก็หายแล้ว
อ๋อของแม่นี่มันเป็นหนองด้วยไงคะ
ก็เหมือนกัน
กินข้าวกันแล้วเนาะ ดึกแล้วอะเนาะ มันต้องกินเสร็จแล้วล่ะ <laughs> กินข้าวแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดจะคุยอะไรนะคะ ขอบคุณ สิบห้า ล้านดวงใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะ ดูตาดูนี่เลยนะ เดี๋ยวจะไปทำสวยก่อนนะคะ เดี๋ยวมีตังค์เราจะไปทำสวย <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ แวะมาทักทายก่อนนอนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อายุสิบสองค่ะ <laughs> อันนี้ใครอีกเนี่ย อันนี้บ้านหนูเหรอ ห้าสิบเจ็ดอะไรเนี่ย อ่านภาษาอะไรเนี่ยฮะ <laughs> อันนี้เป็นบ้านดันเหรอคะ น้องอริส อริสสบายดีนะคะ สบายดีนะคะ ผู้ติดตาม <laughs> เก้าแสนใช่ไหมคะ หมายถึงผู้ติดตามเก้าแสนนะคะ โอเคค่ะ <laughs> ไปให้แล้วนะคะ น้องอริสนะคะ น้องอริสเนาะ กดกระดิ่งไว้แล้วนะ อริส อริสนะคะ น่ารักเชียว เอเอสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเอเอค่ะ ขอบขอบคุณนะคะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ ฝาก ฝากเอ่อ Roblox ด้วยกันเหรอคะ เล่น Roblox Roblox ด้วยกันเหรอ เล่นเล่นยังไงเนาะพี่หนูเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะหนู ถ้าเป็นเล่นพวกเล่นพวกเกมนะคะ Roblox คืออะไรเนาะ Roblox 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 นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ love สองนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด love ด้วยนะ เดี๋ยวขอ I love you นะคะ I love you เช่นกันจ้านะคะ ขอบคุณนะคะ พี่หนูก็ไปกดถูกใจของคลิป short ไปแล้วสามคลิปแล้วนะคะ เอเอบ้านนี้รักษาสบายดีเจ้านะคะ จากพี่บวร พี่บวรอยู่อยู่สปปลาวฝั่งทางเหนือใช่ไหมคะ ติดติดถ้าฝั่งฝั่งไทยนี่ติดกับกับใกล้ๆแถวไหนเนาะ love สิบค่ะ หนูรักไลฟ์มากค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่าทางเหนือก็ส่วนมากที่เพื่อนๆที่มีเจอนะคะ ที่เป็นทางทางติดติดจังหวัดน่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะใช้คำว่าเจ้าเนาะ ส่วนมากจะใช้คำว่าเจ้านะคะ ติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บวรสวัสดีครับนะคะ พี่กระทรก็ทักทายบ้านนี้รักสัตว์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาให้ใกล้จังหวัดน่านใช่ใช่ไหมเพราะเขาเคยเคยมีเด็กนะคะ รู้จักนะคะ เขาก็บอกเขามาจังหวัดน่านนะคะเหมือนเขาจะเนี่ยแต่ที่จริงแล้วเขาเป็นคนคนลาวนะคะ คนสปปลาวแล้วเขาก็พูดเหนือนะคะ เขาพูดทางเหนือเลยเหมือนคนเหนือเลยนะคะอ๋อเออใกล้จังหวัดน่านเจ้าใช่ไหมนั่นแหละหนูถึงบอกว่าถ้าลาวสปปลาวทางทางเหนือที่ฝั่งไปทางเหนือเนาะเขาก็จะมีเจ้าแต่ถ้ามาทางลาวใต้ใช่ไหมอีสานใต้เออสปปใต้ใช่ไหมลาวใต้นี่คือเขาก็จะพูดเป็นเหมือนสำเนียงอีสานเนาะก็จะประมาณนั้นนะคะ เท่าที่รู้จักนะคะ ส่วนมากก็จะประมาณนั้นนะคะ ถ้าติดจังหวัดน่านนี่ก็จะพูดไปทางเหนือเลยเนาะไอมี่นะคะ ติดตามให้แล้วนะ ขอบคุณนะคะ น้องอาริสใช่ไหมบ้านโหมีหลายบ้านเลยเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ทุกเหรอคะเดี๋ยวให้ไอมี่ตามแล้วนี่ก็อยู่สักพักหนึ่งเนาะสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวขออีกสามนาทีเดี๋ยวลงก็แล้วกันเนาะสวัสดีคุณไอมี่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ที่มากำลังใจพี่หนูเนาะไอมี่นะคะไอมี่อลิสทักไอมี่นะคะ ติดตามให้แล้วนะ ขอบคุณนะคะไอมี่ค่ะ ขอบคุณค่ะไอมี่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 ก็ ไอมี่ไอมี่ <laughs> สารพรสบายดีเจ้านะคะ อ่านได้ด้วยนะคะ <laughs> คุณไอมี่สวัสดีครับนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวน้องอาริสต้องมา น้องไอไออาริสกับไอมี่นะต้องมาตอน ตอนวันไหนที่ตอนเช้าๆพี่หนูไลฟ์ตอนเก้าโมงนะคะ ก็จะเห็นพี่หนูสวยกว่านี้นะ อันนี้หน้าสดมากนะคะ เพราะหน้าต้องล้างหน้าก่อนนอนเนาะ <laughs> ไอมี่มีอะไรอยากบอก I love you นะคะ น่ารักมากนะคะ <laughs> มาบอกรักกันที่นี่นะคะ บ้านนี้มีแต่รักเนาะ บ้านนี้มีแต่รักนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้บ้านน้อง Strongman นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดอ่านรายชื่อใครเจ๊ตกหล่นนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวก็คืนนี้นะคะ Good night sweet dream นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ ไอมี่เอาประแจเนาะไปเอาให้ประแจไอมี่ก่อน ลืมลืมนะคะ ก็คืนนี้เนาะนอนหลับฝันดีกันนะคะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บค่ะ ขอบคุณนะคะ สบายดีไหมสบายไหมดีค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> อาริสกับไอมี่นะคะ อาริสนะวันนี้มีภาษาอ่าชื่อน่ารักน่ารักนะคะ มาถึงสองคนเลยนะคะ ไอมี่นะคะกับอาริสนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ ขอบคุณนะคะ แล้วเก้าโมงนะคะพรุ่งนี้นะคะ อาจจะจะพยายามจะไลฟ์นะคะพรุ่งนี้นะ <laughs> ไลฟ์บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ ยังไงฝากให้กำลังใจผู้หญิงต้องแกร่งด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เรื่องเครื่องนี้ก็จะมีเรื่องวุ่นวายในชีวิตเยอะนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้นะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย สาธุนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องอาริสน่ารักมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่หนูจะไปชมคลิปให้ก่อนนะคะ เออ ลืมใส่ประแจให้น้องอาริสนะคะ จะได้เข้ามาบ่อยๆเนาะ ล็อกน้องอาริสก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนูไปไปที่ช่องนะคะ จะไปชมวิดีโอนะคะ เอาเอาอีกดี เอาอีกดีกว่าเติมครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย